I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.
สวัสดีครับ Happy Sompong รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้า วันนี้เราพามาดูการติดตั้งกันสาดยาว 6 เมตรครับ แบบไม่มีเสาค้ำนะครับผม ติดตั้งกันยังไงทำกันแบบไหน เดี๋ยวไปรับชมกันครับ กันสาดด้านหน้าโกดังยาว 6 เมตรครับ แบบไม่มีเสาค้ำนะครับ ทีมงานของเรากำลังติดตั้งกันอยู่เลยครับผม นี่ครับ ที่เห็นเสาค้ำอยู่ตรงนี้เป็นเสาค้ำยันครับ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับ เราจะใช้ตัวดึงรั้งแทนครับ เหล็กแป๊บกลมครับ ด้านบนครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ผมจะซูมไปให้ดู จะเป็นตัวดึงรั้งกันสาดของเราครับ ทีมงานของเรากำลังติดตั้งกันอยู่ครับ ดึงหลังคาขึ้นไปแล้วครับ พอยิงคลิปล็อกเสร็จแล้วครับ ทีมงานของเราก็จะดึง หลังคาเมทัลชีต BlueScope สีเหลืองของเราขึ้นไปติดตั้ง ในแผ่นต่อๆไปครับ นี่คือคลิปล็อกของเรานะครับ เราจะยิงเข้ากับแปรครับ เราจะไม่ยิงน็อตผ่าน หลังคาโดยตรงนะครับ หลังคาที่เราจะยิงก็จะยิงแต่ด้านมุมอย่างเดียวครับ ครับทีมงานเราก็จะ ยกหลังคามาแล้วก็กดลงกับคลิปล็อกครับ ที่ได้ยิงเข้ากับแปรไว้ ครับ ทีมงานเราก็จะช่วยกันกดลงไปครับ เรียบร้อย ส่วนน็อตที่เราจะยิงนะครับ เราจะยิงแค่2มุมครับ มุมด้านหลังกับมุมด้านหน้าครับ ตรงกลางจะเป็นคลิปล็อกล้วนนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับกันสาดเรามาครึ่งทางแล้วครับ ทีมงานของเราทำงานกันไวมากครับวันนี้ และนี่คือแป๊บดึงรั้งกันสาด6 เมตรเราครับ นี่เลยครับ เราใช้ทั้งหมด 4 ต้นนะครับ แป๊บดึงรั้งเรา แข็งแรงไม่แข็งแรงดูเอาครับ น็อตใหญ่มากครับผม รับน้ำหนักแรงดึงได้สบายครับ ส่วนช่องโหว่ตรงหูช้างรอยต่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีแผ่นแปะและเก็บงานอีกทีหนึ่งครับ หลังคา BlueScope แท้ไม่แท้ดูยังไง นี่เลยครับ เขาจะสกรีนผิวมาเลยนะครับ BlueScope ความหนา 0.4 มิล สังเกตง่ายๆตรงนี้เลยครับ แผ่นสุดท้ายครับของงานติดตั้งกันสาดเราครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ แผ่นสุดท้ายการติดตั้งกันสาดของเราวันนี้ครับ รวดเร็วมากครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ การติดตั้งกันสาดของเราวันนี้ ส่วนที่เหลือเอาไว้คลิปหน้าเรามาติดตามชมกันต่อครับ สวัสดีครับ